อืม
มาถึงตอนนี้ ความชอบธรรมตั้งต้นมันไม่มีด้วยซ้ำไปใช่ป่ะ ความชอบธรรมตั้งต้นมันมีน้อยมาก การที่แบบว่าตั้งรัฐบาลข้ามขั้วไปอาศัยสวประยุทธ์อาศัยรวมไทยสร้างชาติแล้วก็บีบพลังประชารัฐเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยภูมิใจไทยเข้ามาคืออาการที่แบบตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยมันก็ เหมือนกับ มันไม่ได้ชอบธรรม
คืออาจจะ
เหมือนกับปี48อยู่แล้ว
ผมคิดว่าอันนั้นก็
แล้วมาเจออย่างนี้อีก
เราก็เห็นอยู่ใช่ไหมครับว่าคุณแรกพอตั้งมาเนี่ยก็คือมีแผลแล้วก็โดนด่าเยอะแต่ว่า หลังจากที่คุณทักษิณ ไปพูดที่เนชั่นเนี่ยผมว่าไวท์มันก็เปลี่ยนอยู่นะคือคนก็ กระทั่งพวกพรรคประชาชนเองเนี่ยหลายคนเนี่ยผมก็เห็นทีท่าว่าเฮ้ย คือถ้าคุณทักษิณทำได้แบบที่พูดอ่ะ ก็คงดี
ก็โอเค
อะไรอย่างเงี้ยคือผมรู้ว่าการเมืองมันก็ มีจังหวะเปลี่ยนอยู่เหมือนกันถ้าสมมติว่าแบบว่ายอมสละต้นทุนบางอย่างซึ่งเพื่อไทยตอนนี้ก็อธิบายคล้ายๆอย่างเงี้ยครับว่าโอเคเรายอม เจ็บปวดบางอย่างเพื่อก้าวไปข้างหน้า
ไอ้ที่เจ็บปวดบางอย่างนั้นต้นทุนนั้นมันคือเรื่องของความชอบธรรมทางการเมืองนะ <laughs> ซึ่ง มันทำให้ความชอบธรรมทางการเมือง อำนาจมันเปราะบางอ่ะผมใช้คำว่าอำนาจมันเปราะบางมากใช่ป่ะความที่คนแบบแอนตี้ความที่คนต่อต้านอาจจะมีระดับส่วนบนของสังคมที่รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าคุณทักษิณแกทำ แก้ปัญหาเศรษฐกิจได้จริงอย่างที่แกพูดอ่ะมันโอเคนะอะไรเงี้ยอันนั้นเราก็ต้องยกไว้ ทำได้จริงป่ะ มันก็จะมีประเด็นอีกว่าคุณทักษิณแกมีอำนาจทำได้เหมือนกับแบบ แกไม่ได้มีอำนาจเหมือนปี48 44
อืม
ใช่ป่ะไอ้สิ่งที่แกคิดจะทำอะไรเนี่ยความใหม่ความใหม่ที่แกคิดไว้เนี่ยหลายๆเรื่องมันก็ยังลอยใช่แล้ว ถัดมาก็คือว่าไอ้การที่ รวมกับประชาธิปัตย์ถึงแม้ว่าจะบอกว่านี่มันไม่ใช่ยุคเดิมแล้ว อภิสิทธิ์สุเทพไม่อยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะได้หัวเราะกันคิกคักด้วยว่าโดดเดี่ยวชวนเหลือชวนไว้กอดพระแม่ธรณีบีบมวยผม <laughs> ชวนบัญญัติ <laughs> จุลินอะไรอย่างเงี้ยมันก็ แต่ในทางความชอบธรรมมันเหมือนกับว่าคุณจำเป็นต้องทำอย่างนั้นด้วยเหรอ ชาวบ้านถามทำไมคุณต้องทำ ใช่ไหม ทำไมคุณต้องการแบบอำนาจขนาดนี้ทำไมคุณต้องแบบ เท่าที่มีอยู่คุณทำไม่ได้เหรอ แล้วภาพรวมของการเมืองมันก็กลายเป็นแบบโอ้โหนี่ภาพ คือแม่งไม่มีแบบไม่มีความเป็นพรรคไม่มีความเป็น อะไรอุดมคติทางการเมืองอะไรกันเลยทุกคนแม่งพร้อมที่จะ หาประโยชน์กันอย่างเดียว
อืม
หาประโยชน์กันอย่างเดียวอยากได้อำนาจอยากเป็นรัฐบาลอยากเป็นรัฐมนตรีอยากได้ผลประโยชน์แต่อ้างประชาชน ภาพเนี้ยมันเป็นอันตรายนะ
อืม
สำหรับผมอ่ะ
ครับ
มันเป็นอันตรายแล้วถ้ามันไปสักช่วงหนึ่งแล้วคุณทำไม่ได้แก้ปัญหาเศรษฐกิจอะไรไม่ได้นะ เกิดปัญหาทุจริตคอร์รัปชันเกิดอะไรต่างๆเนี่ยผมคิดว่าหนังม้วนเก่ามันจะมา
ม้วนไหนเรื่องอะไร
ไม่ยุบพรรคก็ตัดอะไรสักอย่างก็อะไรแบบ
<chuckles>
รัฐประหารได้
อืม
ใช่วันใดก็ตามแต่เนี่ยคือคุณทักษิณบอกไม่มีรัฐประหาร 100% เนี่ยอยู่บนความเชื่อมั่นของการทำดิว แต่ความชอบธรรม ที่จะประคองอำนาจเนี่ยมันเปราะบางมาก มันเปราะบางมากแล้วถ้าเราดู คือเราอาจจะไม่ได้ให้น้ำหนักพวกนี้ใช่ไหม ถ้าเราดู ไปดูไทยโพสต์แนวหน้าดูอะไรต่างๆดูพวกที่แบบฝั่งนู้นเขาโพสต์กันโอ้โหมันคลั่งมากเลยนะ คือความคลั่ง
คนที่กลุ่มที่ยังเกลียดคุณทักษิณอยู่
พวกซอมบี้ฝั่งขวาเนี่ย
<chuckles>
คลั่งมากนะ
อืม
โอ้โหมันมีพรรคการเมืองเราเหลือแล้วอะ รวมไทยสร้างชาติ เอกนัฏประชาธิปัตย์ ไปหมดเลยเหลือแต่ชวนเชิดชูชวนเป็นเทพเจ้าที่ไม่มีปัญญาทำอะไรแล้วจะหวังพึ่งฝ่ายค้านหันมามันก็เป็นพรรค
ครับ อืม อืม
แก้112
<chuckles> อืม
คือฝ่ายขวานี่คลั่งมากเลยนะแต่ว่าสิ่งที่มัน
อืม
เขาอาจจะไม่ได้มีน้ำหนักมากหมายถึงว่าในแง่พลังในแง่อะไรเราอาจจะประมาทไม่ได้เหมือนกันแต่ว่าสิ่งที่มันส่งผลสะเทือนต่อประชาชนวงกว้างสำคัญกว่า
ครับ อืม
สิ่งที่ส่งผลสะเทือนต่อประชาชนวงกว้างคือความเชื่อถือต่อนักการเมืองซึ่งจริงๆมันก็ไม่ได้สูงอยู่แล้ว มันก็มีความรู้สึกว่านักการเมืองเนี่ย มันเข้าอีหลอบเดิมเลยครับ
ครับ
คือคุณแบบการเมืองสามัญสมคบกันสมหัวผสมพันธุ์เพื่อผลประโยชน์ อะไรเงี้ย
อืม
ความรู้สึกเนี้ย มันจะแผ่กว้างแต่ว่ามันยังดีที่ว่าพรรคฝ่ายค้านอย่างพรรคประชาชน มันเล่นในหลักการมันไม่ได้เล่นมันยังไงก็ยืนหยัดเรื่องไม่เอารัฐประหารเรื่องไม่เอา ตุลาการธิปไตยอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
มันจะขัดแย้งอย่างเนี้ย
คือเรารู้ มันข้ามขั้วใช่ไหมครับแต่ว่าการจับมือกับประชาธิปัตย์เนี่ย มันจำเป็นขนาดนั้นไหมถ้าอ่านกันจริงๆ
มุมหนึ่งเนี่ยในสายตาประชาชนจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องทำขนาดนั้นเชียวเหรอ แต่ผมคิดว่าในแง่ของอำนาจเนี่ยมันมีหลายส่วนด้วยกันใช่ไหมฮะถ้าเราไล่ลำดับ ไอ้ปฏิบัติการของคุณทักษิณของเพื่อไทยเนี่ย จริงๆไอ้วิสัยทัศน์นั่นนะผมว่าแกที่โชว์วิสัยทัศน์ที่เนชั่นน่ะแกเตรียมมานานแล้ว มันไม่ใช่หลังคุณเศรษฐาหรือว่าคุณอุ๊งอิ๊งขึ้นเป็นนายกหรอกก็คงเตรียมมาแล้วแต่ว่าปรับ ใช่ไหม ผมก็เคสคุณเศรษฐาเนี่ยเราย้อนไปดูแล้วเรายังสงสัยอยู่ว่า มันเป็นเหตุบังเอิญหรือว่ามันคล้ายๆกับว่ามันเป็นการกดปุ่มมา ใช่ไหม หลายคนเริ่มสงสัยว่ามันอาจจะเป็นแบบ เหมือนกับปล่อยฟรีแต่คิดว่าจะไม่โดน แต่กลายเป็นว่าโดน คุณเศรษฐาโดนแล้วก็แบบว่าพอโดนปุ๊บเนี่ยใช่ไหมฮะ มันก็เหมือนกับว่า ก็ต้องรีบก้าวข้ามเพื่อไทยกับคุณทักษิณต้องรีบก้าวข้ามไอ้สถานการณ์นี้ให้เร็วที่สุดแล้วก็กระชับ ความอำนาจกระชับอำนาจกระชับความเชื่อมั่นใช่ไหม
อืม
ก็รีบโหวต คุณอุ๊งอิ๊งเป็นนายกคือคล้ายๆกับก้าวไกลเลย รีบเอา143สสไปเข้าพรรคใหม่ แล้วก็ประกาศตั้งพรรคประชาชนทันทีระดมเงินบริจาคใช่ไหม คุณทักษิณเขาก็เดินแบบอีกแบบหนึ่งเหมือนกันก็คือแบบเนี่ยรีบทำเพื่อไทยก็รีบทำเลยรีบ จัดการเอาคุณอุ๊งอิ๊งขึ้นเป็นนายกปุ๊บแล้วก็คุณทักษิณก็ประกาศโชว์วิสัยทัศน์เพื่อปลุกความเชื่อมั่นซึ่งมันได้ผลอยู่นะเราไม่ได้ปฏิเสธว่าสำหรับภาคเศรษฐกิจสำหรับประชาชนทั่วไปอะไรต่างๆรู้สึก คุณทักษิณแกพูดดูมันมีความหวังเว้ยทั้งที่หลายคนก็บอกว่ามันไม่ได้ใหม่หมดมันไม่ได้มีอะไรใหม่หมดแต่ว่า คุณทักษิณพูดเนี่ย ชัดเจนเป็นระบบแล้วปลุกความเชื่อมั่นของคนได้มากกว่าคุณเศรษฐา
อืม ก็ต้องยอมรับว่า แกมีเสน่ห์แล้วก็เก่งกว่า นักการเมืองรุ่นเดียวกัน
แล้วทีนี้ ผมก็จะว่าก็คือแบบเขาก็เริ่มกระชับอำนาจตรงที่ว่าการดึงพรรคต่างๆเข้าร่วมรัฐบาลเนี่ยมันมีหลายมุมอยู่ด้วยกัน ในมุมหนึ่งก็คือว่าการมันเหมือนกับที่อาจารย์ปิยบุตรพูดว่ารัฐบาลแห่งชาติ ที่ยกเว้นพรรคประชาชนใช่ไหมฮะ รัฐบาลแห่งชาติยกเว้นพรรคประชาชนแล้วก็เหมือนกับแบบว่ามันจะไม่มี ความเป็น คู่แข่งเสี้ยนหนามอะไรอีกต่อไปแล้วก็มีแต่ประชาชนที่ถูกผลักออกมาใช่ไหมฮะแล้วก็ ในการรวมเป็นปึกแผ่นอันเนี้ยในการรวมเป็นแผ่นอันนี้มันก็เหมือนกับทำให้คุณทักษิณมีอำนาจต่อรองสูงขึ้น นะมีอำนาจต่อรองสูงขึ้นกับ เจ้าของดีลหรือว่าขั้วที่ยังไม่ค่อยขั้วอนุรักษ์นิยมที่ไม่ยอมรับแกอะไรต่างๆเนี่ยแกมีอำนาจต่อรองสูงขึ้นเพราะคุณไม่มีตัวเลือกแล้วนะ คุณมีตัวเลือก2อย่างคือเพื่อไทย กับพรรคประชาชนแก้112คุณไม่มีตัวเลือกแล้วนะคุณมีตัวเลือกแค่เนี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณทักษิณก็รวมแบบนี้เลยนะแล้วการรวมแบบเนี้ยพอซอยลงไปในทางการเมืองของแกแกก็ฉวยโอกาสเนี่ย กำจัดป้อม นะ
อืม
ฉวยโอกาสนี้กำจัดป้อมแล้วก็พอกำจัดป้อมเสร็จแล้วก็เนี่ยก็ ดึงประชาธิปัตย์เข้ามาการดึงประชาธิปัตย์เข้ามาสำหรับเขาเนี่ย เขาไม่ได้คิดไอ้เรื่องประเภทแบบประชาธิปัตย์มือเปื้อนเลือดอะไรต่างๆหรอกเขาคิดแต่ว่า ในทางการเมืองก็คือว่าคุณเอาประชาธิปัตย์เข้ามาเพิ่มอีกพรรคหนึ่งอ่ะ มันถ่วงดุลได้หมดนะถ่วงดุลได้ทั้งภูมิใจไทยถ่วงดุลได้ทั้ง ทุกพรรคอ่ะใช่ไหมฮะสัดส่วนรัฐบาลมันใหญ่มากพอมันใหญ่มากเนี่ยมันก็คือแบบ โดยเพื่อไทยเป็นแกนกลางเจรจากับทุกฝ่าย ภูมิใจไทยก็เบี้ยวยาก คือมองลึกลงไปเนี่ยภูมิใจไทยก็เบี้ยวยากพลังประชารัฐก็มาเฉพาะตัวที่เป็น เฉพาะตัวที่เป็นรัฐมนตรีคนนอก
ตัวหลักตัวหลัก
มา <laughs> รัฐมนตรีคนนอกอย่างฮาเลย <laughs> คือการมาแบบเนี้ย เขาคิดว่านี่คือเกมอำนาจที่เขาจะคุมได้หมดจะคุมได้แล้วก็จะได้เปรียบแต่เขาไม่คิดเรื่องที่ว่า การเป็นที่ยอมรับของประชาชนเรื่องการข้ามขั้วอะไรที่คนด่ากันขมอะไรเงี้ยใช่ไหมมันก็เหมือนกับปีที่แล้วข้ามขั้วปีนี้ก็ข้ามอีกทีหนึ่ง ปีนี้ก็เอาประชาธิปัตย์มาอีกจากที่เอารวมไทยสร้างชาติมาแล้วเอาประชาธิปัตย์มาอีก เอกนัฏจะได้เป็นรัฐมนตรีนี่ยังไม่แน่ใจว่าได้ยังนะแต่ว่าโผนี่ก็ออกมาว่าเหมือนกับเอกนัฏจะได้เป็นรัฐมนตรีอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
คือ เอาทุกคนมาอยู่ในขั้วการเมืองเดิมทั้งหลายเนี่ยมาอยู่กับเขาหมดเขาคุมอำนาจ เหมือนกับว่าถ้าคุณอยู่ในระบบแบบเนี้ยอยู่ในระบบรัฐสภาเท่าที่เป็นอยู่เนี่ย เขาคือคนที่จะ คุมได้หมดแล้วก็ยกเว้นพรรคประชาชนเท่านั้นเองเนี่ย ฝ่ายขั้วอนุรักษ์นิยมทั้งหลายเนี่ย ก็จำเป็นต้องยอมเขาในการที่เดินขับเคลื่อนต่อไปอย่างนี้แล้วเขาก็จะปลุกความเชื่อมั่นกับปลุกภาคธุรกิจกับอะไรต่างๆในการที่จะเดินตามวิสัยทัศน์ที่ว่า
ครับ
ใช่ไหมฮะ